อันนี้ก็นะครับวันนี้จะมาลอง test กล้องนะครับสองตัวของยี่ห้อ GYGAR นะครับพอดี เราได้รับมาทั้งหมดสองรุ่นจะเป็นตัว ซี สองร้อย นะครับ นะครับ ซี สองร้อย มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็คือจะเป็นกล้องนะครับที่สามารถแพนซ้ายขวาได้นะครับ ตัวกล้องตัว ซี สองร้อย เนี่ยอุปกรณ์ที่แถมมาให้เนี่ยนะครับก็จะมีตัวตัวกล้องนะครับหนึ่งตัวที่สามารถซูมได้นะครับแล้วก็สามารถแพนซ้ายแพนขวาได้นะครับ หมุนได้เกือบจะสามร้อยหกสิบห้าองศาแต่อาจจะไม่ได้ถึงรอบนะครับ อ่านะครับนี่คือจุดเด่นของตัวกล้อง แล้วก็อันที่สองก็คือตัว ซี สองร้อย เนี่ยนะครับมีอุปกรณ์ที่แถมมาด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตัวไมค์นะครับไมค์ที่เอาไว้ใช้สำหรับตั้งกลางห้องนะครับเป็นไมค์ที่มีจับได้ทั้งหมดสี่ทิศทางนะครับตัวไมค์ตัวนี้มีพิเศษยังไงนะครับจะมีในส่วนของสามารถที่จะต่อตัวโทรศัพท์เข้าได้นะครับ จะเป็นการรับสัญญาณบลูทูธนะครับต่อสามารถต่อเข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือได้นะครับ แล้วก็สามารถเร่งเสียงได้นะครับสามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ control ในส่วนของตัวกล้องได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือสามารถปรับ ซูมย่อขยายนะครับจากตัวไมค์ได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกหนึ่ง สองนี่ก็คือสามารถเลือกจุดที่เราจะโฟกัสได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้สามารถปิดไมค์ได้ปิด mute ไมค์ได้นะครับ โอเค นะครับ ในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่ติดมาด้วยนะครับตัวนี้ก็คือตัวไมค์นะครับก็จะมีลำโพงอยู่ด้วยในตัวนะครับตัวนี้ถ้าเป็น ซี สองร้อย เนี่ยนะครับก็คือจะเหมาะกับที่เราใช้ในส่วนของการประชุมทางไกลนะครับอย่างเช่นตัววีดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับการประชุมผ่าน Zoom นะครับทุกวันนี้จะนิยมใช้ประชุมผ่าน Zoom นะครับรุ่น ซี สองร้อย ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับเอามาใช้ในห้องประชุมนะครับอันนี้ก็คือโดยสเปคโดยคร่าวๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่มีแถมมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับใช้สำหรับในการควบคุมในการซูมย่อขยายหรือปรับเพิ่มเสียงลดนะครับนี่คือจุดเด่นของ ซี สองร้อย นะครับโอเคนี่ฮะตัวหน้าตาของตัวกล่องนะครับตัว ซี สองร้อย ก็จะอยู่ด้านฝั่งด้านข้างนี้นะครับ เราก็มีสายนะครับในการต่อรวม เข้ามานะครับเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับโดยมีผ่านตัวกล่องรวบรวมนะครับตัวสัญญาณต่อเข้ากับตัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับมีสายแถมมาให้ยาวห้าเมตรทั้งหมดสองเส้นนะครับเส้นหนึ่งต่อเข้ากับกล้องอีกเส้นหนึ่งต่อเข้ากับตัวไมค์ชุดลำโพงนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งเป็น ยู เอส บี ต่อเข้ากับคอมนะครับ ใช้ในการเปิด stream นะครับในการที่เราวางไว้ในห้องประชุมนะครับ เน้นนะครับ ตัวรุ่นนี้จะเน้นใช้สำหรับที่เป็นประชุมระยะไกลนะครับ ในการซูมนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับ ตัวนี้ ซี สองร้อย ก็สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดสเปค detail ลึกๆนะครับ เราจะทำเป็นไฟล์แนบไปให้ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือภาพที่ที่เห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็คือของตัวกล้อง ซี สองร้อย เนาะครับ ตัวกล้อง ซี สองร้อย นะครับ เดี๋ยวคุณยอดจะลองโฟกัสดึงเข้าดึงออกดูไหมครับ ลองดูว่าความระยะในการซูมเนี่ยภาพแตกไหมนะครับ ตรงนี้จะเป็นการซูมเนี่ยจะเป็นแบบ optical นะครับ คือถ้าเกิดซูม ซูมเข้าซูมออกเนี่ยนะครับ ภาพจะไม่แตกนะครับ อ่าลองซูมให้สุดเลยก็ได้นะครับ ลองดูว่า เราสามารถเห็นตัวชื่อยี่ห้อของตัวร่มข้างหลังไหมครับ ลองลองดู อ่า ลองซูมเข้าไปดู อ่า โอ้โห ไงครับ อันนี้คือให้ให้ดูนะนะครับ ในความซูมได้สูงสุด อันนี้คือเราซูมได้สุดแล้วใช่ไหมครับ อ่า โอเค ก็ถือว่าเห็นตัวกล้องนิคอนเนาะ มีสามารถที่จะลองดึงภาพกลับไปแล้วลองไปดูในส่วนของที่เป็นไกลกว่านี้ได้ไหมตัวหนังสือ อ่า อย่างเช่นตัวกล่องก็ได้นะครับ หรือตัวกล่องที่เป็นปรินเตอร์ขาวๆครับ สามารถที่จะเห็นตัวหนังสือไหมครับ ลองลอง test ให้หน่อย อ่า นี่ครับ อันนี้สุดยังครับ ลองเอาให้สุดเลยครับ ดูดีว่าได้ระดับไหน อ่า นะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเห็นนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวหนังสือตัวเล็กๆ ตัวนั้นนะก็คือจะที่ลงมาเนี่ยอาจจะเบลอๆหน่อย อันนี้อาจจะถือว่าเกินขีดความสามารถสามารถละในการที่จะซูมเข้าไปนะครับ อ่า เกินละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้สามารถ อันนี้คือเรา test ซูมเนาะ ซูมย่อขยาย สามารถ test อะไรได้อีกนะครับ
อ่าหมุนนะครับ
อ่า ลองหมุนเนาะ อันนี้คือ test ลองหมุนซ้าย pan ซ้าย pan ขวานะครับ อ่า สามารถ pan ได้ ลองดูดิว่า pan ไปซ้ายสุดนะครับ ได้ขนาดไหนนะครับ อ่า ลอง ลองส่องไปดูตัวอักษรของตัว ตัว ตัวสินค้าด้วยได้ไหม ว่าเห็นไหม อ่า อย่างมุดส่องไปที่ เอ สิบสอง ได้ไหมครับ อ่า ส่องได้นะครับ ส่องได้แต่ลองดูซิแต่เบอร์เห็นไหมสามารถปรับโฟกัสได้ไหมครับตัวนี้
โฟกัส
ไม่ได้นะครับ
ได้ได้อะแต่มันถอยมาไม่ถึงโฟกัส
อ๋อ มันถอยมาไม่ถึงโฟกัส อ่า อ่า ลองดูนะว่าตัว ซี สองร้อย เนี่ย ขีดความสามารถเนี่ยนะครับ ก็คือจะ เอ่อ อาจจะมีใกล้ได้ แต่อาจจะบางจุด อ่า อาจจะปรับโฟกัสไม่ได้นะครับ นี่ข้อ ข้อจำกัดนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ คือ ซี สองร้อย เนี่ย ข้อดีก็คือว่าจะใช้ อ่า ใช้งานเกี่ยวกับเน้นเรื่องของความสะดวกในการทำวีดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับ ในการประชุมระยะไกลนะครับ ส่วนเรื่องของการซูมย่อขยายเนี่ยในระดับเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ โอเค อันนี้ลองลองหมุนแผ่นกล้องดูนะนะครับ ลองหมุนแผ่นกล้องดูครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็คือ ลองหมุนมาทางขวานะครับ นี้ลองขวามือ นะครับ อันนี้ขวามือ ครับ นี้หมุน อ่า คือสามารถหมุนได้ซ้ายสุดขวาสุดเลยนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะหมุนกลับหลังได้ เอาง่ายๆนะครับ วิธีการแบบการหมุนเพื่อเพื่อการเข้าใจง่ายนะครับ ก็ ซี สองร้อย เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปวางบนขาตั้งกล้องปกติได้นะครับ อันนี้ก็เหมาะกับการใช้งานนะครับ อันนี้ผมก็ ในส่วนของสเปค ซี สองร้อย ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็ถ้าไว้ในห้องประชุมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาตัว ที่เป็นไมค์เพิ่ม แล้วก็ลำโพงเพิ่มนะครับ ในส่วนของตัวไมค์นะครับ ตัวนี้สามารถต่อไมค์เสริมได้ทั้งหมดสองตัวนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็คือไมค์ตัวนี้เราวางไว้กลางห้อง แล้วก็อาจจะทำเป็นไมค์ซื้อเสริมได้นะครับ ตัวนี้มันจะมี option เสริมเข้าไปนะครับ สามารถตั้งเป็นไมค์ที่เป็น ทางหัวโต๊ะ แล้วก็อีกอันนึงอาจจะไปไว้ท้ายโต๊ะ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถต่อตัวไมค์เสริมได้นะครับ อันนี้เสริมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัว ยู วี ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นยี่ห้อของ GYGAR นะครับ เป็นห้องที่ใช้ในห้องประชุมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ในส่วนของในการประชุมทางไกลผ่านผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์หรืออาจจะผ่านตัวโปรแกรม Zoom นะครับ ได้หมดที่เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ในส่วนของตัว ยู วี รุ่นนะครับ รุ่นผมจะขอเรียกว่า ยู วี ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวรุ่นนี้เหมาะยังไงนะครับ หนึ่ง สามารถเอาไว้ประชุมทางไกลได้นะครับ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาในส่วนของการไลฟ์สดหรือการ stream ผ่าน Facebook นะครับ ผ่านโซเชียลต่างๆนะครับ ถ้าให้ผมดูนะครับ เครื่องตัวกล้องตรงนี้น่าจะเน้นไปหนักในส่วนของการ stream นะครับ ในการไลฟ์สดนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้ในการที่จะต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อง่ายนะครับ เพราะว่ามีสาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาให้นะครับ สามารถเอามาใช้แทนกับตัวกล้องแคมเมราตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อมีเป็นสาย ยู เอส บี เนี่ย เราสามารถต่อเข้ากับคอมได้ แล้วก็มาผ่านตัวโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ เราก็จะเริ่มมา test เลยละกันนะครับ อย่างแรกเลยตัวกล้องเนี่ยนะครับ สามารถที่จะหมุนซ้าย สุดขวาสุดได้นะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวลอง test ดูเลยนะครับ เราหมุนซ้ายสุดนะครับ เป็นยังไงนะครับ อ่านะครับ นี่หมุนซ้ายสุดนะครับ นี่นะครับ โอ้ นะครับ เกือบรอบอะครับ เกือบเกือบเกือบร้อยเกือบร้อยแปดสิบองศานะครับ เหมือนแบบขาดไม่กี่องศาเองจะรอบอยู่แล้วนะครับนะ อันนี้ก็คือเราหมุนหมุนซ้ายสุดนะครับ อ่านะครับ ลองดู หมุนขวาสุดเป็นยังไงนะครับ อ่า ขวาสุดนะครับ อ่าขวาสุดก็เกือบร้อยองศานะครับ เหมือนขาดอยู่ประมาณนิดหน่อย ประมาณไม่กี่องศานะครับ จะจะหมุนได้รอบแล้วนะครับ แต่ตรงนั้นคือในส่วนของตัวกล้องก็สามารถเก็บได้หมดอยู่แล้วนะครับ โดยโดยทั่วไปนะครับ ก็ใช้สำหรับแผ่นซ้ายแผ่นขวานะครับ อ่าแล้วบนขึ้นขึ้นไปข้างบนได้ไหมลองดู อ่า ดูดิว่าขึ้นบนสุดได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือสามารถตั้งฉากได้เลยนะครับ แบบหงายหลังไปอีกได้ไหม <laughs> หงายหลังไว้หรือสุดแล้ว
จบแล้วครับ
อ่าก็คือสามารถตั้งฉากขึ้นไปได้ได้ได้เฉยๆนะครับ ไม่สามารถที่มองไปถึงข้างหลัง แล้วต่ำสุดนะครับเป็นยังไง อ่า ต่ำสุดก็ได้ถึงประมาณระดับเข่านะครับผม แล้วก็อ่ากลับมาที่ด้านหน้าเหมือนเดิม อันนี้คือเป็นการ test ในในส่วนของการ pan กล้องนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test ในส่วนของในการซูมแล้วกันนะครับ ซูมย่อขยาย ถ้ายังไงผมขอ test เหมือนกับก่อนหน้าผมจะลอง test ในตำแหน่งเดิมแล้วกันนะ ที่เราเคย test กับตัว ซี สองร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ อันแรกเลยก็ซูมไปตัวซูมไปที่ตัวตัวร่มนะครับ ตัวร่มดูดีว่าเห็นตัวคำว่าอ่า Nik Photo หรือเปล่านะครับ อ่านี่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่านี่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาค่อยเอารูปตัวนี้มา compare กันดูว่าความชัดเป็นยังไงนะครับ ต่างกับ ซี สองร้อยยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองอ่ามา test pan ดูว่าเห็นตัวกล้อง เอ สิบสอง ไหมนะครับ อันนี้เราจะ test กันแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะนะครับ ดูซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไป อ่า นะครับ จะเบลอๆนิดนึง ถูกไหมครับ
ปรับโฟกัสกัน
อ่า แต่กล้อง อ่า ลองดูดิว่าตัวนี้มีปรับโฟกัสได้ไหมนะครับ ลองปรับโฟกัสดู เพราะว่าผมเห็นมีปุ่มปรับโฟกัสอยู่นะครับ
มันปรับแต่มันมีเหมือนตัวระบบ
คือตัว
auto ของมันนะครับ
อ่า auto ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพอลงมาข้างล่าง
มันจะมีปรับโฟกัสแบบ
ก็
manual ก็มีนะ อ่า เห็นไหมครับ
ไปดูหน่อย
อ่า ตัว อ่า อ่า โอเค เนี่ยครับ อันนี้ลองลองจำตัวช็อตช็อตนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัว ซี สองร้อย มาเปรียบเทียบกับตัว อ่า ยู วี ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ว่าความแตกต่างเนี่ยนะครับ ของเรามาถ่ายโทรศัพท์เนี่ยนะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่บอกละกันนะครับ เดี๋ยวเอามาดึงมาส่วนในการเปรียบเทียบนะครับ ในส่วนของฟีเจอร์ของกล้อง ยู วี ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยก็สามารถที่จะล็อกตำแหน่งนะครับ ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือจะอยู่ประมาณ เก้า ตำแหน่งนะนะครับ
ใช่ครับ
อ่าล็อกได้เก้าตำแหน่งอ่าผมยกตัวอย่างวิธีการล็อกตำแหน่งก็คือว่าอย่างผมพูดอยู่อย่างเงี้ยนะครับคุณยอดสามารถ test การล็อกตำแหน่งได้ไหมอ่านี่คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับส่วนแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะโชว์สินค้าไปที่ตำแหน่งที่สองตรงนี้เราก็กดแค่เลขสองนะครับก็จะทำการอ่ากล้องนะครับจะทำการ pan โดยอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ก็คือความไวของการล็อกตำแหน่งนะครับอ่าสมมติกลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับอ่า pan กลับมาที่ตำแหน่งเดิมได้ไหมครับอ่าเนี่ยครับก็คือมาที่ตำแหน่งที่หนึ่งแล้วโดยการกดปุ่มที่หนึ่งนะครับฟีเจอร์ตัวกล้องตัว ยู วี ห้าเจ็ดศูนย์ ตรงนี้นะครับสามารถล็อกได้ถึงเก้าตำแหน่งนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าในส่วนของการเปรียบเทียบกล้องทั้งหมดสองตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผมขอเสริมนิดนึงคือกล้อง ยู วี ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยนะครับมีแต่ตัวกล้องมาอย่างเดียวนะครับไม่มีชุดตัวลำโพงแถมมาให้นะครับจะเป็นกล้องโดดๆนะครับโดยที่จะเป็นกล้องเดี่ยวๆนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้หลายๆตัวก็สามารถต่อเข้ากับเป็นวง network เป็นเป็นระบบกล้อง ไอ พี Camera ไปได้นะครับโอเคตรงนี้ก็จบประมาณเท่านี้ครับผม